เดี๋ยวมื้อนี้เนี่ยอิหล่าพากินสิพาพี่น้องเฮ็ดอ่าหมกหน่อไม้นะคะใส่หมูสามชั้นเด้อเดี๋ยวเก็บอันใบยานางกันดกคักดกแน่ หอม ไปเอาผักกีตูหรือใบแมงลักนะคะ ใช่ละผู้กำกับพี่ อันนั้นมันงามแม่ว่ะ นี่อันนี้ ขาดไม่ได้นะคะนี่ หมกหน่อไม้เนี่ย ต้นหอมจ้ะ เอาสองต้นกับพ่อพี่น้อง แล้วก็นี่บักพริก ลูกโดดเฮาจ้ะ นะพี่น้องนี่ ตะไคร้ มันสิอีแม่เพิ่นปลูกไว้อยู่อั่น หัวนอกบ้านจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องใส่สนิทกับพ่อจ้ะ ตะไคร้ เอาสีแดงไปแกมน้ำเนาะ คุณนะโอ้ยเนาะ สิบ่ตกหม่องติเนาะปีนกันเด้อจ้ะ โอ้ย พุ่นน่ะ น้ำยานางจ้ะคั่นไม่ไหม้นะพี่น้องนะ เอาใส่ไป ตามด้วยหน่อไม้นะคะพี่น้องที่เฮาอ่าเคี่ยนไว้ให้เป็นเส้นๆนะคะต้ม ใส่เกลือนิดหน่อย แล้วเราก็เอามาต้มใส่น้ำยานางนิดนึงนะ เฮามาเตรียมเครื่อง ข้าวเหนียวเด้อจ้ะข้าวเหนียวแช่ไว้ข้าวเบื่อ อันนี้ล่ะใส่ประมาณสามช้อนโต๊ะเด้อพี่น้องเด้อ อ่า ตามด้วยบักพริกเด้อพี่น้องเด้อมักเผ็ดเท่าใดกะตามใจชอบจ้ะ กะตะไคร้จ้ะ หอมแดงจ้ะ โขลกให้มันเข้ากันมาที่นี่พี่น้อง เฮาบ่ตำละเอียดหลายเด้พี่น้องตำพอมันหยาบๆนะคะ อ่ะพี่น้อง นี่ กวดมันลงจ้ะ น้ำล้างคลุกพี่น้อง ใส่หน่อไม้ลงไปจากที่เฮาต้มนะพี่น้องต้มใส่อ่าน้ำยานางนะจ๊ะ คลุกให้มันเข้ากันพี่น้อง คลุกมือนี่เข้าเครื่องเข้าเนื้อมากที่สุดจ้ะ ปรุงรสนะคะ ผงนัวจ้ะผงชูรสตามใจชอบนะคะแล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะแล้วก็รสดีจ้ะ น้ำปลาจ้ะ อ่าใส่น้ำปลาร้าอิหล่าพากินเด้อสูตรแซ่บนัวพี่น้อง สองช้อนโต๊ะไปเลยจ้ะ คลุกให้มันเข้ากัน โอ้ยขนาดคลุกก็ยังหอมดอกพี่น้อง หอมเครื่องเครื่องครัวเรือนที่เราโขลกนะคะ ความเหนียวตุยๆก็ยังออกได้ขนาดท่านีนหมกได้พี่น้อง นะแล้วก็ พี่ นางเอกของเฮาจ้ะหมูสามชั้นเด้อพี่น้อง หมูสามชั้น คลุกให้มันเข้ากันจ้ะ เนี่ยจ้ะเข้าเนื้อกันดีแล้วนะเดี๋ยวเราจะเอาไปหมกนะแต่ว่ามื้อนี้นี่อิหล่าพากินนี่จะบ่ได้หมกใส่ใบตองเด้อพี่น้องอ่าคุณแม่ขอมานะคะว่าถ้าอยู่ในเมืองกรุงอยู่เมืองนอกหรือว่าเฮาเด้อๆคืนๆเฮาบ่ได้ออกไปเอาใบตองนะพี่น้องนะงูเขี้ยวขอดมันจะตอดเอานะพี่น้องก็ใส่วิธีหนึ่งอ่าในหม้อก็ได้นะคะหม้อไฟอ่อนๆคนจนมันหวนนะแต่ว่าของอิหล่านี่จะใส่ฟอยล์เด้อพี่น้องเด้อง่ายดีจ้ะ ใส่ฟอยล์พี่น้อง อิหล่าใส่สองชั้นเด้อจ้ะเด้อ นี่ แล้วก็เอาลงจ้ะ โอ้ยน้ำนัวน้ำแซ่บ นี่ บักกูด หอมแดง บักพริกแห้งหรือพริกสดก็ได้เด้อพี่น้อง ผักกีตูจ้ะ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมจ้ะ นี่ ห่อเป็นห่อหมกเฮาสินะ นี่ นี่จ้ะห่อหมกอิหล่าพี่น้อง เพียเห็นบ่ใส่ใบกูดลงไปน้ำเดือดใส่ใบกูดลงไปพี่น้อง ต้องค่อยหอมขึ้นอ่า อันนี้เคินว่าซึ่งแบบดัดแปลงด้วยพี่น้อง นี่เห็นบ่ ห่อหมกด้วยฟอยล์จ้ะ เอาลงไปค่ะ ฝาหม้อไว้พี่น้องนี่ ถ่ามันสุกพี่น้องหมกประมาณสามสิบนาทีนะพี่น้องเพราะว่ามันห่อหมกใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดเมืองนะจ๊ะเมืองพี่น้อง คุณน่ะ แซ่บแห้งเด้อจ้ะนี่ เพราะว่าซิมเมืองแล้วจ้ะ เมืองพี่น้องอุรัวคักจ้ะ เห็นบ่ให้พี่น้องเห็นชัดๆเลย เออเมืองเดี๋ยวสิคนให้เมืองจ้ะ เนี่ยพี่น้องเห็นนะ เหนียวคักเห็นบ่พี่น้องความเหนียวของมันอยากเหนียวกว่านี้อีก ตำข้าวเบื่อใส่อีกเด้อพี่น้องข้าวเบื่อแช่น้ำตำใส่อีกอันนี้ล่ะใส่ข้าวเบื่อนี่สามช้อนโต๊ะเด้อจ้ะอยากให้เหนียวกว่านี้อีกนะก็ใส่เพิ่มเข้าไปอีกจ้ะคุณน่ะเดี๋ยวเฮาอ่ะไปจัดจานกินข้าวแซ่บๆกันจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุคนเริ่มแรกอีหล่าจะเข้าคลิปคนเดียวเด้อแต่ว่าพระเอกมิวสิกเห็นเป็นตาแซ่บนางเลยขอเข้าร่วมคลิปนะจ๊ะมื้อนี้อีหล่าเฮ็ดอ่าหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น
สวัสดีครับ <laughs>
แบบคนเมืองให้พี่น้องเมืองเด้อจ้าเด้อแล้วก็ผักเครื่องเคียงก็บ่มีหยังหลายจ้ะมียอดผักไส้มะระขี้นกแล้วก็อ่าผักกระถินแก่นะพี่น้องนะกล้องข้าวเหนียวเด้อจ้าเด้อเอามาแซ่บๆนำกันเอา ป้าจกข้าวเหนียวไปก่อนเลย แบบ กาแฟเพื่อสุขภาพจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้นี่ดื่มไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะพี่น้องจ้า อันนี้ ดื่มเพื่อเป็นสร้างอรรถรสนะคะดื่มกาแฟ บี เซเว่น เพื่อสุขภาพและรูปร่างไปพร้อมๆกันจ้า
บางคนถามว่าใส่น้ำแข็งได้ไหมใส่ใส่ได้ไปเลย
ได้ ชงร้อนก่อนนะคะ อาปลาคนละแก้วนี่จ้ะก่อนกินเท่ากับขายของกันเด้อพี่น้องเด้อนี่
ใช่
ตัวนี้มาแรงมากเลยนะคะกาแฟ บี เซเว่น เป็นกล่องอ่าสีแดงนะคะพี่น้องจ๊ะซื้อสี่กล่องแถมหนึ่งกล่องแถมชุดแก้วสีขาวในราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทจะส่งฟรีปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะอ่าช่วยในเรื่องของสุขภาพและรูปร่างว่าจะเป็นอ่าเร่งระบบการเผาผลาญนะคะทำให้เราอิ่มนานอิ่มไวแล้วก็ที่สำคัญก็คืออ่าผู้ใดที่กลุ่มเสี่ยงในเรื่องของเบาหวานแล้วก็ความดันนะคะดื่มกาแฟตัวนี้ได้เป็นประจำเด้อพี่น้องเด้อสนใจก็ทักแชทหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะเอ้า ชนแก้วกันก่อนปะ โอ้ย มีแห้งยาวๆมา
สดสดชื่นดี
ใหม่มันเราพ่ออยู่ตัวนี้ไหม ผักกระสดหลายบท
เฮ้ย
อุ้ยหมดเลย
นั่นแหละพอดีเลย
ให้เจ้าอีกซะนี่เจ้าสิว่าข่อยเอาหลายกว่าเจ้า เดี๋ยวไม่ยุติธรรม
นี่
อ่ะอ่ะกินข้าวกันจ้า
ทานง่ายมันไม่มันไม่ว่านมากอร่อย
ใส่ดอกกล้องเขาก่อน เอา
นั่นล่ะ
กินข้าวเลยป้ากินก่อนหนูเลย
คนคนละปั่นคนละปั่น
ป้าไม่พอป้าบอกหนูเด้อื
อ ม
เหนียวตุยตุย
อืม
เป็นไงเอาจริงๆเอาจริงๆพ่อกับแม่กับหลานบอกว่าอร่อย
อร่อย ปกติก็ไม่เคยกินนะ ไม่มีใครทำให้กิน
นี่ดิข่อยเด้เฮ็ดให้เจ้ากินแล้วเด้ส่วนมากอันอีแม่เพิ่นสิเฮ็ดให้อีหลากินนะพี่น้อง
อืม อืม
อืม อืม นัว
ปั่นเป็นสปาเกตตี้อ่ะ
อืมหนูเอาไว้ผิดทางอันเนี้ย
อ่า
เบิ่งตอนหมูเลยพี่น้องหมูสามชั้นตอนแบบไง อีแม่เห็นตอนอีแม่ตกใจ มันใหญ่โพดใหญ่โพดแท้ มันใช่ละมันไปกินสะใจ เหนียวตุยตุยดีพี่น้อง หอมไหม
หอม
หอมสมุนไพรครัวเรือน
เออหมกทั่วไปมันไม่มีรสชาติแบบนี้เนาะ อืม หอมดี
เครื่องมันต้องถึงป้า ปาดโทกลุ่มอำลำใช่ปะ
อืม
มึง
ใบมะกรูดเป็นใบอร่อย มากินด้วยกันนะครับ อร่อย
มันนี่ตั้งสองวง วงหนึ่งในห้อง วงหนึ่งที่หน้าบ้าน ให้แม่ให้พ่อแล้วก็หลาน ระวังลูกโดดนะ มันเป็นอ่า พริกขี้นกอ่ะไม่น้อยๆอ่ะ
โดนก็เต็มเต็มก็สะดุ้งแล้ว
อืม
อร่อย
เด็กน้อยกินได้เลยพี่น้อง
ก็เห็นพริกก็นึกว่าเผ็ด ไม่ไม่ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดนะคะ พริกนี่ล่ะแต่งหน้ามันซื่อ แต่ว่าถ้าลูกหลานผู้ใดกินเผ็ดบ่ได้ บ่ต้องโขลกบักพริกใส่เด้อพี่น้องเด้อ ตัดพริกออกไปเลย แซ่บนัว อร่อยอ่ะ
คำใหญ่แท้
อืม
โอ้ยเอาไปก่อนเด้อสีแดงๆเนี่ย ไม่ถูกจริต
เพิ่มคำในตาสวด
สีแดงนี่ไม่ถูกโฉลกมาเป็นเม็ดขนาดนี้ จิ้มไปเลย อืม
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 ข้าวหมดบอกหนูนะ เจริญอาหารนะ
อืม
หอมแซ่บคือจังอ่าหมกใส่ใบตองเด้อพี่น้องเด้อ หลาเคยลองเอามาหมกแบบว่าหมกหม้อไหม มันก็อร่อยเหมือนกันนะแต่ว่าหอมสู้ไม่ได้ มันคือมันสิคือจังข้าวขั่วซะมากกว่านะหอมมันจะเป็นหอมแบบรมควันไหมพี่น้อง บ่ค่อยแซ่บแต่มักแบบหมกแบบใบตองแล้วก็หมกแบบเนี้ย
หอม
หมกใส่ฟอย
เออมันหอม
เพราะว่าความร้อนน่ะพี่น้องมันจะ ระอุเข้าไปใน ในใบตองในฟอยล์เฮาแม่พี่น้องระอุแล้วมันจะอุณหภูมินะป๊านะอุณหภูมิความร้อนมันจะพอดีอ่ะอืม
มัน อยู่ในนั้นอะพอดีเลย
ถ้าพี่น้องอยากให้มันเหนียวแบบในคลิปนะหรือเหนียวมากกว่านี้นะ ข้าวเหนียวแม่จ้ะเอาข้าวเหนียวไปแช่น้ำไว้เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เอามาโขลกอันนี้ล่ะใส่ข้าวเหนียวอ่าสามช้อนโต๊ะนะคะเหนียวแบบนี้นี่บ่แม่นว่าต้องเฮ็ดให้ต้องนึ่งต้องหมกให้มันสุกเด้อพี่น้องเพราะมันสุกได้ทีนะคนจับมึงมันจะเป็นหนืดๆเป็นเหนียวๆแบบนี้เลยจ้ะ ข้าวสุกข้าวเหนียวสุกมันถึงจะมันถึงจะเหนียวนะคะ อีก แบบหนึ่งที่ยายพาเฮ็ด ยายก็สิเอาข้าวเหนียวที่นึ่งเลยจ้ะเอาไปกี้ เอาไปกี้แล้วค่อยมาตำ แต่ยุคสมัยใหม่เนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องกี้ แบบเนี้ยแซ่บคือกันจ้ะดัดแปลงเอา
กว่าจะได้กินถ้าจะนานโดน
มันก็
เอ็นให้ข้าวคั่วไปสองชั่วโมง
มันก็นานนะ
<laughs> หายก็ไปสองชั่วโมง ได้มาจานหนึ่ง
หม้อดิ
<laughs> หม้อไง
หมกบักไง
ให้ไปนานมาก ก็ไปส่งของกลับมาเอ้าอยู่ไหนวะ
มันก็ต้องพิถีพิถัน นี่หนูก็กิน แล้วมันอร่อยไหมล่ะอ้วน
อืม
เอาจริง
เออเครื่องเทศหูหอม
หนูกะว่าหนูจะ ทำเผ็ดกว่านี้นะ หนูเลยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวป๊ากินไม่ได้ พ่อกับแม่อีกพ่อกับแม่ก็ไม่กินเผ็ด
ก็เห็นจะใส่พริกจะค่อยกลัว
อันนี้เรามาโปะหน้าเฉย
เราก็เกี้ยมเรากลางๆ <laughs> โดนไปจักแมทนี่รับรอง ปั่นเทิงเลยครับพี่น้อง
อืม ไป
สีปั่นนี้นี่เอ้ยอะ
มันทำให้คนที่ไม่ค่อยชอบกินผักอ่ะหันมากินผักนะเพราะว่าผักมันอยู่ในนี้นะพี่น้องนะบ่ว่าจะเป็นตะไคร้บ่ว่าจะเป็นหอมแดงนะคะใบมะกรูดเด้อพี่น้อง
โอ้โห อืม ผักอยู่ข้างในมีทุกรสชาติเลย
อืม ถ้าเกิดว่า พระเอกไม่ซิกอะเพิ่นอยากกินฝีมืออยากเฮ็ดนะเพิ่นจะต้องกินช่วงไหนหัวพี่น้องช่วงที่หลายเฮ็ดคลิป เพราะว่าถ้าว่าแม่นช่วงเฮ็ดคลิปหลาจะไปเฮ็ดน่ากินเลยพี่น้อง เพราะว่า ฉันขี้เกียจ <laughs> จะทำช่วงเฉพาะเราทำคลิปเท่านั้น ตอนนั้นก็จะเป็นฝีมือแม่เพิ่นส่วนมากได้กินฝีมือแม่เพิ่น รอก่อน อืมเอาไปหน่อย แม่ป้าไม่ลองกินดูอ่ะ
บอลไอ้เกียวๆนี่ใช่ไหม
อืมเอาแม่กินนก
แค่กินมันก็นะ
เอาใส่หนีแห้งแสบมุกไปน้ำกันมันจะขมอำลำ
โอ้ย โอ้ยอำลัง
แต่ข่อยเกรงใจว่ามีผู้ใดกินน้ำข่อย หวานเป็นลมขมเป็นยา
อืม ก็หยิบโดนยอดมันทีเดียวกินแบบอืม
กินมันแรง
มาลากินนกจริงๆชัดเจนมาก อืม กินนี่แหละกินนี่แหละ
<laughs> อันภาษาอีสานทั้งบ้านเฮาเกินว่า ยอดผักไส้ อู้มึงในพี่น้องเหนียวตุยๆอยู่
ก็เห็นแล้วแบบอ้อยยา แต่ใบมันถ่ายรูปสวยนะไอเนี้ย
อืม
เวลาถ่ายรูปอะสวย
อืม ข่อยแซ่บ เฮ็ดแนวกินต้อง พิถีพิถันพี่น้อง บ่แม่นพิถีพิถันในการปรุงนะ วัตถุดิบอะค่ะ ผีแพงเครื่องใส่บ่ถึงเครื่อง มันก็บ่แซ่บ อีแม่เพิ่นบอกว่า เรียกว่านะ อะไรวะ ฝีฝีมือปลายจวักมันปะเฮ้ยใช่ไหมเขาพูดหนูพูดถูกไหม
อืม
ผัวรักผัวหลงแน่แน่แน่
เราเวลาทำกิฟไม่ได้กิน
ถ้าหนูบอกป้าแล้วถ้าป้าอยากจะกินฝีมือหนูป้าต้องกินตอนหนูทำคลิป เฮ็ดคลิปกับเฮ็ดแค่ คาบเดียวมือเดียวคือช่วงแรกเนี่ยพี่น้องบ่ายอ่านสี่โมงแลงตั้งเข้าเตรียมอุปกรณ์เฮ็ดแล้ว อันนี้นี่ตั้งเข้าตอนอันหกโมงแลง
นางหายเข้าครัวไปเลย <laughs>
เพราะว่าออเดอร์มันนี่มันหลายไหมพี่น้อง ผงยำขนมจีนมันบ่พอ
ผลจังอะใจเย็นๆนิดนึงนะครับต้องตึงสวรรค์ตึงๆแน่นอนครับ ปล่อยไม่นับหนึ่งนับสอง
อืม
มันยังไม่ถึงครับ
สั่งปุ๊บตอนเย็นส่งของนะคะพี่น้องขนส่งมันจะมีรอบเดียวรอบแรกนะพี่น้องอืมวันละรอบเท่านั้น
วันวันละรอบ
ระยะเวลาในการจัดส่งก็สองถึงสามวันแต่ว่าช่วงนี้แฟลตอาจจะแบบมีบางมีบางเขตมีบางอำเภอบางจังหวัดนะคะที่อาจจะล่าช้าหน่อยก็ประมาณสามสิบแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าพี่น้องสั่งมื้อนี้เห็นบ่อีหลาตอบตกลงให้พี่น้องว่าจะส่งวันนี้นะคะสองทุ่มครึ่งทักแชทมาเลย
บางจังหวัด
สั่งทางไหนทักมาทางนั้นนะคะเพื่อขอเลขแท็กนะคะเดี๋ยว
ใช่
อีหลาก็จะได้ตรวจสอบแล้วก็หาให้เพื่อออเดอร์มันตกหล่นหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่นะคะเขาจะได้อยากจะได้ตามสินค้าให้พี่น้องได้ทันควันทันใจเด้อ
เม้นมาคนแรกก็ตั้งจากตอบจากข้างล่างขึ้นข้างบน
อืมใช่แล้วก็ตอบจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ ใช่ล่ะ
กินหมดได้ไงวะเนี่ยเลือแต่มู่เลยพี่
อืม ก็มันอร่อยไง
หน่อไม้หน่อไม้ตัวเกี้ยงตับ หมูตึมเลย
อืม
เจ้าใส่หมูไปเท่าไหร่วะเนี่ยเยอะจังวะ
ตอนหนึ่งอย่างเนี่ย
ว่าแล้วตอนหนึ่งกิโลนึง
อืมนุชใส่หมดเลย
มันใจมันใจมันโล
ก็ทำกินหมดทั้งบ้านไง ไม่อยู่หาหกคน พอก็ใส่ไปหมดเลยจ้ะเพราะว่าอยู่บ้านพากันกินเปิมโปม
ไปแมคโครเขาก็ดูแบบไอ้นี่แม่งซื้อเยอะชิบหาย พนักงานตกใจ
อืม
อืม อะไรติดมาวะ
ยำบักพริกยำถึกเองใส่เองยำพริกเอง
มาตะกี้ เต็มเต็มเลย ไอ้จี้แดงมันตกจะลุกออกกัน <laughs> มันแดงเต็มเต็มจานไหม
หลังๆกะ เริ่มจะลดพริกลงนะพี่น้อง เพราะว่าอีหลากินข้าวกะ คือกินมื้อเดียวในคลิปเลยนะ ถ้ากินเผ็ดจัดเนาะ มันจะแสบท้องไหมพี่น้องนะเรื่องหลังนี่ก็เริ่มเบาลงเบาลงเบาลงแต่ก็ไม่ทิ้งความแซ่บนะของความเผ็ดนะพี่น้องเอาก่อนที่จะจากกันไปอีหลาฝากวิจิรอมด้วยพี่น้องเด้อสำหรับผลิตภัณฑ์ที่อีหลาขายได้พี่น้องจ้า สำหรับกาแฟ บี เซเว่น ดื่มเพื่อสุขภาพและรูปร่างนะคะกล่องนี้นะคะซื้อสี่แถมหนึ่งกล่องแถมชุดแก้วสีขาวในราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทจะส่งฟรีปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่น้องจ๋าช่วยในเรื่องของ เร่งระบบการเผาผลาญทำให้เราอิ่มนานอิ่มไวนอนบ่คอยหลับตื่นขึ้นมาบ่สดชื่นนะใครที่มีกลุ่มเสี่ยงในเรื่องของอ่าสุขภาพไม่ว่าจะเป็นความดันหรือเป็นเบาหวานนะคะก็สามารถดื่มกาแฟตัวนี้ได้เด้อดื่มประจำทุกวันวันละ หนึ่งถึงสอง ซองหรือจะดื่มได้สามมื้อก็ได้เด้อก่อนอาหาร สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะจ๊ะผู้ใดสนใจนะคะอยากจะดื่มกาแฟ บี เซเว่น เพื่อสุขภาพและรูปร่างแบบอิหลากับครอบครัวก็ทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้อิหลาพากินกับสามีไปแล้วสวัสดีจ้า